อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งเหมือนเดิมครับหน้างานขุดเหมือนเดิมนะตีป่าครับ อยู่กับเจยวนนะ อ่ามา เดี๋ยวตักขึ้นเจ้าเขียวมะนาวนะ ว่า ไม่ นี่ เขียวมะนาวสุดหล่อนะ ของคุณหน้าถอดครับ ว่า อามารอยบริษัท สีเยี่ยมนะ สองคันครับฮิโน่สองคันเลย อ่าอีกตักหนึ่งนะ นี่ เจ โอ แปด ซี ครับปั๊มสายนะกระหึ่มนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตบขนาไหม อ้าว ไปแล้วครับ มาเสียเยี่ยมมา อ้าว มาดูครับ ยวนโค่นต้นว่าให้ดูนะแตนเต็มต้นเลยนะ นี่ ดันไม่ลง เดี๋ยวตักขึ้นรถกันครับ ตักดินขึ้นรถก่อนนะ แตนวินว่อนเลยนะ แตนวินว่อนเลยครับ นี่ ขับโดยน้องโบ๊ทนะ อันนี้น่าจะเป็นเจ้าเน็กนะ ไม่ เอส โอ เจ็ด ซี ครับ ร้อยแปดสิบห้าแรงม้านะครับสิครับ วาซูโม่ครับ ปีกนกเรานะ ขับโดยน้องเน็กนะคันนี้นะ เดี๋ยวรถไฟนะเสียเยี่ยมนะ เอา เดี๋ยวแน็กครับ รอนะอันนี้นะ โอ้ เดี๋ยวดูก่อน ไม่ลงอ่ะทักดินก่อน <laughs> ดันไงก็ไม่ลงอ่ะต้นว่านี่ ต้นใหญ่อยู่นะ ทำไรน่าเนี่ย บทฝาท้ายนะ เดี๋ยวเล็งให้ รถไหลหน่อย รถไหลหน่อย มาเลย เอากัน ฝาท้ายบิดครับ อ่ะ มา มา โอ้โห ฝั่งทางนู้นถึง พอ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  โอ้ ฝั่งทางนู้นเงียนออก ฝั่งนี้ตรงแล้ว ฝั่งนู้นน่ะออก เหมือนเดิมเลยเนาะ
เดียวเลย
เหมือนเดิมอ่ะ
อืมเขาอยู่นี่เลย
อ่า อ่ะ เรียบร้อยครับ ยังแอนอยู่นะแอนนิดหน่อยครับ มามา อ่าเต็มแล้วครับ บริษัทสีเยี่ยมนะสองคันครับ ส่งมาร่วมสองคันนะ อ่ะ เดี๋ยวมาชมครับเดี๋ยวมาชม ต้นว่าใหญ่นะ แตนเต็มต้นเลยนะเข้าไปถ่ายใกล้ไม่ได้นะ ไม่ จะเอาลงนะครับ นี่ เออดันดันตรงปลายครับ โอ้ โอ้ แขนเพียบนะ นี่ขุดลากก่อนนะ ไม่ลงครับลากใหญ่นะ นี่เจาะลากนะ เป็นต้นว่าครับ ไม่ ไม่เหลือครับ เรียบร้อยนะ โอ้โห <laughs> สุดตัวสุดรอมาครับ นี่ มาหักมาหักมา เออ แรงนะจะมาขี่นะ นี่ครับ ป๋าเด่นแกตั้งทีมงานใหม่ๆมีหน้ายาวคุณปู่สองคันนะ แล้วรถจำได้วันนั้นจะมี ล็อกกี้คันหนึ่งเลยสีขาวนะครับ เจ้ามาคีนี่นะ ลุยมาตั้งแต่สมัยแรกๆเลยครับ จะเห็นวิ่งกันอยู่สามคันสี่คันเนี่ย ทีมงานป๋าเด่นนะ เป็นทีมงานเก่าแก่ครับ สมัยเมื่อยี่สิบสามสิบปีที่แล้วเลยนะ ทุกวันนี้มีรถร่วมมาครับเยอะครับนี่ เรียบร้อย อ้าว นี่ นี่พลิกขึ้นไว้นะ สมัครทีนี้ใช้ดีนะ เป็นทีเด็ดของป๋าเด่นเลยครับ โอ้ ครับ อ่า เคลียร์ต้นไม้นะ นี่เอาขึ้นไว้บนคันนะครับ ต้นใหญ่เลยนะต้นว่าครับแต่รากไม่ค่อยเยอะนะแต่รากใหญ่นะ นี่กดไว้ครับ เรียบร้อยครับ อ่าโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ